ขอเบิกบุญมาลูกหลานมาร่วมด้วยกัน
ตรงก็ คือ
อืม
มันติดเสา ติดกล้องนิดนึงไม่เป็นไร ไม่เห็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีวกาปู่ตาหลวงพ่อปู่นี่ขออนุญาตประทานเจ้าของสถานที่เด้อ ที่มีลูกหลานได้มาทำพิธี บวงสรวงแล้วก็ถวายปัจจัยปัจจัยรวบรวมมหาเจดีย์ขอให้ปู่ลาภเป็นผู้ผู้ให้ขอให้เกิดเป็นให้
ครับสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ มันจะขึ้นไปสูงก็ได้จะขึ้นไปสูงอย่าขึ้นไปสูง
อืม อืมนิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาวมาลูกเนาะ อืมขอเบิกบุญขอสู่ขอลาภขอสุขขอมา
สาธุสาธุปู
จากองค์ปู่ลีอืม ถามว่ามื้อนี้ ลูกหลานมาสักการะกราบไหว้อืมจะเบิกบุญเนาะลูกเนาะ อืมได้ ได้เด้อลูกเด้อ อืมได้ลูกได้ อืม ปู่ลีเพิ่นสิบอกเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู
อืม ลูกหลานสิได้ไปฉลองเนาะลูกเนาะ ที่หอปู่ชีวขาวเลขที่ เก้าเก้าแปดเด้อลูกเด้อ อืม หอปู่ชีวขาวเก้าเก้าแปดเด้อลูกเนาะ อืม อ่านี่ก็นิมนต์ปู่ตา
ครับผมปู่ชีปะขาวนะครับเพิ่นก็ได้ลงครับมาเป็นบุญตาให้ลูกให้หลานครับเฮาก็สาธุสาธุไปนำกัน
อ้าว มาแล้วเสียงดังฟังชัด เออผ่านไปปู่ชื่อพระขาวเลยคือเก้าเก้าแปด เออปู่ชื่อพระขาวมากกว่าหมู่ ขอกราบคารวะถึงศักดิ์สิทธิ์ปู่ชื่อพระขาวปู่ตาพร้อมกับ องค์ปู่ฤาษีคือเก้า เจ็ด ศูนย์เนาะ
สาธุสาธุปู่
พอปู่ฤาเก้าเจ็ดศูนย์อืม เออมือนี่ได้นำผ้าลูกร้าน มารำถวายสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ แล้วกับมือการบวงสรวงการร้องการรำ เออนำผ้าความมวลความคืน เออสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ในสถานที่วัดป่าบ้านเมืองอืมคือกำลังได้รวมเพชรรวมขังมหาเจดีย์ใหญ่ มหาเจดีย์ใหญ่อืมทำอย่างไรถึงจะเสร็จอืม แม่ครูก็ต้องลงไปเบิกบุญเออคำว่าเบิกบุญก็คือการสะสมทางบุญนั่นแหละอืมทางสม บุญอืมมันจะเกิดมันค่อยได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทาน เออสำหรับวันนี้แม่ครูเอากุญแจเบอร์ไหนมาดูก่อนนะอืมอันนี้เขาเรียกว่า เบอร์สิบเก้า อืม อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์สิบเจ็ดอืมบาทนี้สองเบอร์นี่อันใดจะเปิดได้เนาะ
ครับปู่
เออบาทนี้นิมนต์องค์ปู่ลืมอืมยืมเปิดเปิดเขาเนาะพุ่นน่ะท่าท่าเนาะว่าเจ้าของบอกคือบอกหืม งวดนี้ใครเป็นใครให้มันรู้ไปอืมปู่ตาชยาอืมและก็ปู่ลือชยาคุณเรียกว่าจะชยาเนอะ เออที่นี่อืม ปู่ลือว่าจังไหนเอากุญแจได้เปิดก่อน หืม ปู่ลือบอกว่าเอากุญแจเบอร์สิบเจ็ดอืมเอากุญแจเบอร์สิบเจ็ดเปิดอืมปู่ตาว่าเบอร์ไหน ปู่ตาว่าเบอร์สิบเก้าอืมอ้าวบาทที่ผู้ใดสิแน่ก็กันเนาะ
ครับปู่
เบอร์สิบเจ็ดและก็เบอร์สิบเก้าอืมเอาลงมาตีกันอืมอ่าลูกหลานเป็นพยานนะ
ครับปู่
เข้าใจโอเค อืม เป็นพยานไข่คอกับปูรือผู้ใดจะแน่กว่ากันเนาะ เออเขาถือไปเปิดใครวันที่หนึ่ง ท่านว่าแมงบเริ่ม
ครับปู่
มันจะช่วงท้ายปีเก้าแล้วก็ต้อนรับปีมาแล้ว แต่ปูรือว่ายังไงให้เอากุญแจเบอร์ไหนเปิดก่อนอ่ะ ของกูจากสิบเก้า ของปูรือสิบเจ็ด อืมเอาสิบเจ็ดก่อนอืม
เอาสิบเจ็ดก่อน
เตรียมตัวแล้วเริ่ม
ครับปู่
ขั้นสิบเจ็ดเปิดได้หลายรูปเลย แต่ขั้นสิบเก้าเปิดได้ละ เอออ่ะ ให้แม่ครูเป็นคนเปิดอ่ะด้วยบุญบารมีเคยสะสมสร้างบุญมาอืมขั้นแม่ครูมีบุญวาสนา จะได้สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ให้เสร็จขอให้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดเปิดได้เปิดได้โอ้ยยืมคุยเรื่องว่าตกคักเนาะปูเรื่องเนาะ แอนเอง
ของปู่ลี่เปิดก่อนติปู่
เปิดก่อนก่อนสิบเจ็ดเปิดก่อนลืม
ครับปู่
เจียงตัวลูกหลาน น้ำกระตากระบุง เออน้ำถุงน้ำรถเอามาใช้เริ่มเด้อสมบัติอาด้วยบุญบารมี ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ฤา ช่วยเปิดให้ลูกหลานด่วนปุ๊บหมุนก็ได้เรื่องบา
ครับปู่
หาเตรียมตัว ปุ๊บ เอาคือบ่ไหลว่ะ ปุ๊บ ปุ๊บเอาบ่ไหลอีกแล้วเริ่ม
เปิดสิบเจ็ดบ่ไหลติปู่
สงสัยคือบ่มมปูตาละมั้ง งานถึงบ่พอปานนั้นก็ให้คำร้องเริ่ม
ครับปู่
ถ้ากุญแจเบอร์สิบเจ็ดเปิดไม่ได้ ต้องเป็นกุญแจเบอร์สิบเก้า แมนบ่สิบเก้าบ่ลองดูสิอืมเห็นบ่เสียงสว่างออกมาแล้วเด้อสิบเก้า เออก็บุญรารมีขององค์ปู่ตา เออที่นำพาลูกร้านได้ร่วมสร้างมหาเจดีย์ ถ้าลูกร้านจะได้โชคได้ราบได้โชคได้มันงวดนี้ ขอให้กุญแจเบอร์สิบเก้าจงเปิดออกได้ยินหรือยัง อืมอ่ารับทราบแล้วเนาะ เอามาดูกูกูมาดูกูกูมาดูกูกู ผมมาดูกูมาดูกูแข้ง โอ้ย ผมค่าขาปูตา เสียบจุ๊บ เตรียมตัวเร็วเร็วเร็ว
ครับปู่ครับ
ผมมาใช้แล้ว
ยิ้มเปิดถาแล้วปู่
บอก
ครับ
ว้า ไหลออกอีหลีบาท
ไหลออกได้ติปู่
บาทคือเขาบาทคือใช้เห็นไหมคุณเกเบอร์สิบเก้าสิบเก้าแล้วก็สิบเก้า
สาธุสาธุปู่
ไหลออกอีหลีเยี่ยมบาทคือเขาคือไหลแค่ไหลรัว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 
ครับปู่
เอารถแดงพอมาใช้บาทบักเขือเอก บักเขือเอกมันไปข้างใด
อยู่นี่แหละครับปู่
รถแดงรถแดง
เอากุญแจรถพ่ออยู่ขายขายขายกระตาดิ ขายขายกุญแจพ่ออยู่ข้างใดบักเขือเอกให้มันมาหาอยู่เนี่ย กุญแจใช่หรือเปล่า
ขับรถแดง
ไม่ใช่นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ เปิดใจอีกอีก
ครับปู่
ไปบักเขือเอก ไปถอยดากรถพ่อมาใส่อีกแล้วเห็นไหมเอากุญแจเบอร์สิบเก้า
ไปทางไหน
เปิดได้แล้วก็เอารถม้าแดงพ่อ
ย่างคุณ
เดินเดินเดิน
มาใส่ใช้บักเขือเอกด้วยข้างใหญ่
ไม่ละเอียด อย่างนี้ครับ
ไป โอ้ยเดี๋ยวมาหัวชักหัวขวางด้วยเนี่ยบักเขือเอกเลย เขามากก็คือมาคู่พอแบบ เอออ้าว
คันแดง
ถอยคันแดงมาคือเก่า
ได้แล้วเบอร์สิบเก้าเปิดได้แล้วก็ยังบัก
ถอยถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้
เป็นไงเป็นไงปูดื้อเป็นไงเป็นไงอืม
นี่เอกเอามาทางนี้ก็ได้ถอยถอยมาทางนี้ก็ได้
เออปูดีว่าเออกับเพื่อนกันนะนะกับพวกเป็นนังดอกอันเดียวกันนั่นแหละเพราะทำ ถ้างวดนี้นะอืมพนันกันอีกกับปูดื้อเนาะปูดื้อ แม่คู่ได้หลายบ่ปูดื้อ มากะบ่ แม่คู่ได้จัดแข่งเอา พนันกันอีกบาทเริ่มพนันกันอีกแล้วเริ่ม
ครับปู่ พนันอีกแล้วบ่ปู่
ถามว่าแม่คู่เก่าขึ้นมาได้หลายแข่งบ่ อืมอาปูดื้อว่าจัดแข่ง อืมปูตา ปูตาบอกว่าอืม แม่คู่เอาขึ้นมาได้ คลิปเก่าแข่ง
สาธุสาธุปู่
แต่ว่าปูดื้อได้บานพนันกันแล้วอืมพนันกันกับปูดื้อปูดื้อว่ากี่ข้างอ่ะพนันกันอ่ะต่างคนต่างพนัน คลิป เท่าไหร่นะบอกว่าปูดื้อ เออว่าอันเดียวกับว่าเป็นงั้นแต่ว่าขอให้มันแม่น นับคักๆว่าแม่คู่ออกมาได้เท่าไหร่ คลิปเก่าคือกันว่ากันปะทุลงมาถือกันเรื่อง
ครับ
เออปูนี่ก็ว่าคลิปเก่า พอก็ว่าคลิปเก่า บัตรที่นี่เอามานับเบิ่งดูบัตร เป็นเท่าไหร่ คลิปเก่าอีกนิด
สาธุสาธุปู่
คลิปเก่าจริงๆอืมแม่นหรือ แม่คู่ได้ถึงมาคลิปเก่าแข่งแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
อืมไม่แค่นั้น เออถามว่าขั้นเอามาคลิปเก่าแข่งคือสามารถสร้างเบื้องว่าง สร้างมหาเจดีย์เสร็จหรือไม่เสร็จแค่แน่นอนงวดเสร็จแค่แน่นอน
สาธุสาธุปู่
ได้ร่วมข้างมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่นะลูกนะ บุญได้สายเงาคือลูกร้านได้มารวมเพื่อรวมสร้างสักการะกราบไหว้คือพระคือไหว้ทุกพระองค์เดนสวรรค์และเดนนรกเออได้รวมเพื่อรวมสร้างหลายคือหลายอย่างเนาะกิปาค่ะเขาเอ่นว่าได้เฮ็ดหลายอย่างอืมบุญหลายสายเงาบุญหลายสายกวงจังได้เฮ็ดบุญร่วมกันคนเฮาขั้นบ่มือบุญร่วมกันกับบ่ได้เฮ็ดเนาะลูกเนาะ เอออ้าวมือโขกมือราบมือโขกมือไม้คู่กูทุกคน แต่ว่าอยากให้อีพ่อเบิ่งให้แกว่ามือถือถือเลขบ่ว่าซั่นเยี่ยม
ครับปู่ <laughs>
ผู้ใดก็ได้เนาะนั่งอยู่นี่อยากเบิ่งบ่
ค่ะปู
โอ้
ใช่
ผู้ใดอยากเบิ่งเอาขันไปของผู้ใดเนี่ย
อัน สมบังอ่อนปู
ไปที่ชอบไปที่ใช้ไปที่ใช้ขึ้นมางับกระโดดขึ้นมางับกระเดียแค่บาดที่นี้บาดที่นี้บาดที่โคอยู่
เอามาฝากปูลีเนาะ
มือกระโดดมาโลกมารีบาดที่โคให้ผู้จ่ายน้ำเลยปึงอ่ะ
โอ้ยปั่นกันละปู
ผู้ใดอยากโชคอยากมาเด้อ
คือให้เจ้าปูดิ
ใส่ไข่ใส่ไข่
ปั่นกันปูปั่นกัน
เป็นกันคนละครึ่งเด้อ
จ้าจ้า
เอาใส่เลยครับเอาใส่เลยได้
จ้า
เอาไปคนละครึ่งไป
ได้ได้เบิด
อืม เออผู้ใดอยากเบิ่งว่าเขาคือถือว่าคือ อยากเบิ่งบอก
อยากเบิ่งตัวปู
เอาจานมากกันยังว่าจานมาก
ใบใดเดี๋ยว
นั่นแหละ ใครอยากเบิ่งอยากโชคอยากราบอยากโชคอยากมา อืม
เขียนได้เขียนได้
แต่งขันหาเด้อ เอาแค่ขันหานะ
แต่งขันหาติปู่
ใครขันห้า
ปู่เสียเอกเอาถอยรถมาเด้อปู่มาแดง
อืมเอาขึ้นเลยสิบเก้าขึ้นเลยสิบเก้า
เอาสิบเก้าขึ้นเล่นบ่ปู่
เอาขึ้นรถแดงเลยสิบเก้า
เอาขึ้นทั้งไทยทั้งหน้าปู่
สิบเก้าถ่ายมันตัวเองอืม
มานี่ก็อยากถือเพิ่นละปู
เอาขึ้นไทยสาธุสาธุปู่
เอาขึ้นรถแดงสิบเก้านะลูกนะ สิบเก้าแค่ก็ไม่คู่ถึงสิบเก้า
ไปหอยให้ปู
ครับปู่
พวงมาลัยสมบังอ่อน
ปู่
ปืนใช่อย่างนั้นว่าไง
สวมบางอ่อนเอาพวงมาลัยมาถวายถูกต้องบ่ปู่
ชมบางออนเอาพวงมาได้มาถวายเชฟบ่
ครับปู่
เชฟ
ครับ
อืม อืม
สาธุสาธุปู่
พ่อบ่นับพ่อก็ดูซื่อๆแต่อยากให้พ่อดูว่ามัน
ครับปู่
พวงมาได้เฮ็ดร้อยพอได้เฮ็ดมาสิพวง
ครับปู่
ขนาดไม่บอกนะเนี่ย
เที่ยนาก็เฮ็ดไปหอไอ้ปูพุ่นนะ
อืม
ป้าสิร้อยปู่ว่าซั่นปู่
ได้พวงมาได้สิบพวงใช่ไหม
วันที่เก้า
ครับ
ถูกต้อง
สาธุสาธุปู่
นั่นละอืม นั่นละลูกหลานอยากให้พ่อดูกันนั่นละว่าคือคือว่าเรื่อง อืม ก็พวงมาได้สิบพวง ปู่นี่ให้สิบ
เจ็ด
เจ็ด
ครับ
พ่อให้สิบเก้า
เก้า ครับปู่
ขึ้นรถอืม
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งปู่
อืม
สาธุสาธุปู่
มือขนาดละเริ่มมือยังมากมากมากบัด
ครับ
เอออันนี้ลูกร้าน เออจะให้อีพ่อเบิ่งดวงให้ลูกร้านได้ว่าแค่มืออื่นคือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานบ่ อืม ขั้นบ่คือบ่ได้เลย
<laughs>
ก็แม่นล่ะปู
แต่ขั้นคือตัวถือออกแค่ ตัวไหนมันออกหูจักบ่ลูก
ตัวใดปู่
เอาน้ำปูนแล้ว
คือตัวมันออกเด้อลูกเด้อ
แม่นครับปู่
พ่อจะอยู่ให้ขั้นลูกร้านคือตัวมันออกได้ลูก
ปู่ ปู่คือดูแม่นแต่ปู่ <laughs>
ขั้นท้ายของตัวคือถือก็ได้นะลูก อืม พ่อก็เลยว่าเอาจะคือสังเงินยอมเงินหน่อยเนาะอืมบ่ได้เลย
บ่หลายครับ
พ่อจะเติมน้ำมันก่อน
ครับ
อืมเอาก็คือไป ลูกหลานอยากมีโชคมือแรกมือโชคมือหมาเนาะ ขั้นใดเร็วมารวมขังมหาเจดีย์นะลูกนะ
คือเก่าหั่นล่ะปู
รวมสร้างมหาเจดีย์ใหญ่วันที่เก้าที่หอปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเลขที่เก้าเก้าแปดก็อย่าลืมแล้วกัน
จ้า
เนาะ
ครับปู่
เออเป็นงานงานงานบ่ายคู่ องค์ องค์ท่านทุกพระองค์อืมเพิ่นจะได้ร่งมาเมื่อ เออลูกหลานจะได้ชื่นชมบารมีองค์ปู่ตาและองค์ปู่ฤาและองค์ปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเลขที่เก้าเก้าแปด แต่ว่าท่านอยากถือเลขบาทเนี่ยมืออื่นว่าท่านอืมเบิ่งเงินลูกหลานชาวไว้แล้วว่าคือถือบ่ถือจะผู้ถือได้ไหมลูก ผู้ถือบ่ได้บ่ถือเรื่องเรื่อง
<laughs>
ถ้าเปิดกันแล้วก็เปิดกันค่ะ อืมอีนั่นเตียง
จ้า
เตียง
จ้า
เตียงทอง ถามดื้อๆจะเสียเงินมาชงพอบ่ลูก
เอามาส่งแล้วเนาะพ่อ
เบ้ากันคือกันแล้วเนี่ย
จ้า
คลิปคอรอนะมา
ได้พอ
เอโคบ่เนี่ย
เอโค
หืม
นี้กลับโดนเนาะปูนี่เนาะ
คลิปคอรอ คลิปคอรอเยี่ยมเอ้ย ใครพูดได้บ่คือบ่ได้ก็ยังว่า
สาธุสาธุปู่
มันได้แต่ผู้ชื่อเลย
ครับ
พ่อก็ได้ตอบก็คือแต่ว่าลูกคือคือเรียกบ่ท่าน ที่คือจังไงว่าก็คือแต่สิบเกกับสิบเก้า เออว่าคือสิบมันคือได้จังไง
ก็ถือสิบ
ถ้าผู้ใดคือมันก็ได้กันตัว เนาะโอเคแค่นี้นะลูกเนาะ
ครับปู่
อ่ามือโชคมือราบมือโชคมือมา
สาธุสาธุปู่
เออพระองค์ท่านบันดาลลูกร้านให้โชคให้มาเด้อผู้ดื้อเอ้ยอืมนะ ลูกร้านก็จะเฮ็ดเงี้ยงามๆให้อืมเนาะ อืม ผู้ดื้อ
แห้งแต่เนาะปู
เมืองไว้ บอกเลยเนาะ เออแต่มือนี่แหละเอามือนี่แหละเขาเอาบ่ใช่มืออื่นคลิปเก่าคือเก่าว่าใช่ <laughs> กูนี่ยืนยันคลิปเก่าเนาะ
ปู่นี่ยังยืนยันสิบเก้าคือเก่า
สิบเก้าเขาพ่อก็สิบเก้าเนาะ
ครับปู่ สิบเก้า
แต่ว่าขั้นผู้ใดบ่บ่คือคลิปมันก็บ่ได้หรอก เนาะ
ครับปู่
อ่า ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
คลิปเก่าเอิ่ม
สิบเก้าที่ปู่ สาธุสาธุครับปู่
นำมาแต่เนาะปูก็ได้ งานบ่ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับอ่าหลังจากแม่ครูนะครับพาลูกศิษย์ลูกหาครับ อ่าแห่ต้นผ้าป่าหรือว่า แห่ต้นผ้าป่าแล้วก็มีการล่ำถวายครับทุกงวดนะครับเนาะทุกวันที่สิบห้าแล้วก็วันที่สามสิบหรือวันที่สามสิบเอ็ดครับของกลางเดือนและก็ปลายเดือนครับที่แม่ครูหอมหวนครับพาลูกศิษย์ลูกหาครับได้ล่ำถวายองค์ปู่ครับองค์ย่าอ่าครับเพื่อสิได้ขอโชคขอหมานขอโชคขอลาภนำองค์ปู่ครับหลังจากล่ำถวายแล้วครับแม่ครูกับพาลูกศิษย์ลูกหาครับนำต้นผ้าป่า นำต้นผ้าป่าขึ้นถวาย ครับองค์ปู่ เออขึ้นถวายครับเจ้าอาวาสเนาะครับเนาะอ่าปู่เททองล่ะครับเจ้าอาวาสหรือว่าปู่ฤาษีหลังแตก ครับผมยอดผ้าป่าเนาะครับยอดผ้าป่าวัดปู่เททองนะครับเด้อครับหนึ่งสองศูนย์สองห้าศูนย์นะครับเนาะหนึ่งสอง ศูนย์ห้าสองอันนี้เป็นยอดผ้าป่าวัดปู่เททองนะครับเด้อ ครับสำหรับเนาะครับสำหรับ เมื่อนี้ครับปู่ก็สั่งไว้แต่เมื่อวานเมื่อกวนนะครับให้นำกุญแจมาสองลูกครับนำกุญแจมาสองลูกดีบ่ดีครับคำว่าสองลูกแตงโมอาจจะเข้าบนเข้าล่างได้งวดนี้ของปู่ตา ครับนำกุญแจมาสองลูกห้ามลืมว่าซั่นว่าคันลืมลูกใดมันได้ให้มันได้ลูกหนึงอะนะครับของปู่ตาเนาะครับโอ้ของปู่ลี่เบอร์สิบเก้าโอ้เบอร์สิบเจ็ด ของของปู่ตาปู่ลี่ปู่ปู่ลี่เบอร์สิบเจ็ดของปู่ตาเบอร์สิบเก้านะครับเนาะครับผมของปู่ตาเบอร์สิบเก้าของปู่ลี่เปิดก่อน ครับ
เปิดก่อนอยู่แต่ว่าเปิดบ่ได้แหมยิ้ม
เปิดบ่ออกครับ
ค่ะ เปิดบ่ออก
ของปู่ลี่เปิดบ่ออก หรือมันอยู่แล้ว
ค่ะ <chuckles>
บ่ไปใส่ครับบ่แน่เด้
ค่ะ
ครับเพราะว่างวดนั้นไอ้แตงโมจำได้บ่ ครับปู่บอกถอยหลังมั่งสิล่ะ
ค่ะ
ครับ เลขออกหนึ่งเจ็ดเต็มๆเลยครับ
อืม
ครับแบบบ่ขึ้นบ่ลงเลย อ่า
ค่ะ อิหยังก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ
บัดนี้ ครับแม่ครูบ่เสียอีกครับปู่ไปหาเสาอยู่หอให้เบิ่งเลย
ค่ะ
ครับ อ่าอยู่ด้านเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดล่ะครับงวดนั้นออกเต็มๆเลยแตงโมแต่แบบงวดนี้เลย
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ก็ไปหยิบไปหาปู่ว่ามันบ่ออกอยู่ มันอยู่แล้วเด้ตัวเลขปู่มันบ่หนีไปไสครับคำว่าสิบเจ็ดนี่เนาะครับเนาะเฮาก็พิจารณาดีๆส่วนของปู่ตา
ค่ะ
ของปู่ตาเบอร์สิบเก้าเปิดที่หลังเด้
ค่ะ เปิดทีหลังค่ะ
ครับเปิดออกบัดนี้
ค่ะ
ครับของปู่ตาเปิดออกแล้วครับเด้อเบอร์สิบเก้าครับของปู่ตาเปิดออกเบอร์สิบเก้า ครับผม อ่าเปิดออกปุ๊บบอกง่ายๆว่าซั่นปู่ว่า ครับงวดนี้ผู้ใดบ่ซื้อ สิบเก้าบ่ได้เด้ปู่ว่า
ค่ะ
อ่าสิบเก้า สิบเจ็ดนี่ครับเฮาก็พิจารณาดีเนาะครับคำว่าสิบนี่ครับสิบคอรอ
ค่ะ
ครับอาจจะเป็นเก้า หนึ่งศูนย์สั่นก็ได้แตงโม หรือว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวอาจจะเป็นหกหนึ่งศูนย์สิก็ได้เพราะว่าปู่กระท่วงทะเบียนรถแอดยิมนำเด้
ค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณานะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขมันตรงกันครับตัวเลขมันตรงกันก็คือ อ่าตรงกับแอดยิมก็สิมี ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มันว่ามัน สี่หนึ่งศูนย์หกทะเบียนยิมนะ
ค่ะ
ครับของปู่มันสองศูนย์เจ็ดหนึ่งเฮากับพิจารณาดีนะครับเนาะครับผมสำหรับ ปู่ตาปูรี่ผ้าแม่คู่ลงไปเอาทรัพย์สมบัติ งวดนี้ขึ้นมาได้สิบเก้าแทง สิบเก้าแท่งนะครับเด้อ อ่า ปู่ก็ว่างวดนี้ลูกหลานครับสิได้สิได้หลาย ครับสิได้โชคได้มันหลายแล้วก็สิว่าแม่ครู่เฮาก็สิได้หลาย ครับเฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะอันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับเด้อ ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแล้วก็มีเก้โสมบังอ่อนครับเพิ่นอยู่ประเทศอ่าต่างประเทศเนาะครับเนาะเพิ่นได้ให้คุณแม่จอยครับนำพวงมาลัยมาถวายปู่แต่ว่าบ่บอกปู่ได้ว่าถวายจากพวง
ค่ะ
ครับ ได้เอ่อแม่จอยก็ได้นำพวงมาลัยมะลิ ครับมาถวายแอดยิมก็เลยถาม อ่าปู่ว่าปู่พวงมาลัยที่คุณโฉมบังอ่อน เอามาถวายปู่ถูกต้องบ่ ปู่ก็บอกว่า พวงมาลัยโฉมบังอ่อนบ่สิบพวงกันบ่ท่านว่าขนาดปู่ว่านั่นเด้นี่ครับก็สิบพวงอีหลีครับ ครับเพราะว่าคุณโฉมบังอ่อนก็อยาก อ่าถามความแน่ใจจากปู่ ครับว่าหนึ่งศูนย์นี่สิมาแท้แน่นอนบ่ครับก็เลยเฮ็ดพวงมาลัยมะลิมาถวายปู่ลี่ครับปู่ก็สามารถเบิ่งได้ว่ามาจากพวงครับอ่ะปู่บอกว่าสิบคอลอนบ่ยิ้มถูกต้องว่าซั่นว่าเฮากับพิจารณาเนาะครับเนาะครับถูกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาปู่ลี่ครับปู่พุ่มครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับที่รวมบุญกันมาสร้างบุญรวมกันมาห้าหกปีเนาะครับเนาะรวมเฮ็ดรวมสร้างอ่าผ่านทั้งช่องมาหรือว่าสายตรงกับแม่คู่เฮาครับวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้เปิดโชคเปิดดวงได้นำกันทุกผู้ทุกคนให้เงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ